องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ FC สวยที่หนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าท่านใด ก็ขอสวัสดียามเช้านะครับพี่ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ สวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเผื่อท่านใดที่ไม่ได้มารับชมเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็มารับชมกันได้นะครับ FC วันนี้มีชุดพระเครื่องนะครับ ชุดแบ่งปันเลยนะครับ FC มี เรียกว่าไงดีนะครับ ก็เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ FC ผมไปหาชุดที่ว่าเอา เขาเรียกว่าเอาราคาแบบไม่แรงนะ FC เอาพระสวยๆมาให้ FC นะ วันนี้ จะมีราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมาชมกันดีกว่านะครับ FC ชุดนี้นะครับเป็นพระใหม่นะครับ FC เป็น เนี่ยปีวังจิกปี 55 นะครับ FC เขาซื้อขายกันอยู่น่าจะหลักหลายร้อยนะครับ FC ผมเปิด 700 บาทแล้วกันนะครับ FC ผมอันนี้แท้ดูง่ายนะ เป็นพระแท้ดูง่ายนะ เป็น ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็เป็น ไม่น่าจะใช่เสาห้านะเขาเป็นวังจิกออกวังจิกปี2555 นะครับ นะเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับเนี่ย เป็นแบบว่าเป็นปั๊มนะครับ เป็นรูปหล่อปั๊ม ผมไม่แน่ใจว่าเขามีกี่เนื้อนะ แต่วันนี้ที่ผมมีมาให้ดูมีมา2เนื้อนะครับ นะสวยทุกองค์นะครับ FC เอาไปคล้องใช้เลี่ยมทองหรือจะยังไงก็ได้นะ FC เดี๋ยวผมจะโชว์ของที่ผมใช้อยู่นะ ผมก็ เป็นเลี่ยมทองธรรมดานะเนี่ยถอดมาจากคอให้เลย นะผมก็เลี่ยมทองธรรมดานะแต่อันนี้ของผมเป็นวัดหนองแกนะครับ FC เป็นวัดหนองแกรุ่นเขาเรียกว่า เพชรเงินล้านนะครับ อันนี้เป็นภาพผมนะที่ผมใช้เองเดี๋ยวผมวางแยกไว้อย่างนี้แล้วกันอันนี้คือโชว์นะอันนี้คือโชว์เฉยๆอันนี้ผมก็ให้พร้อมกล่องเลยนะ FC เนี่ยเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับเอามาแบ่งปันผมเอาขอองค์ละ700แล้วกันนะครับ FC เพราะว่าผมก็ซื้อมาเกือบๆเท่านี้แล้วอันนี้ก็ตั้งใจเอามา ผมได้กำไรกล่องละ100นะครับ FC เอามาให้ปีใหม่นะ FC เอามาให้แจกเพื่อนพ้องน้องพี่กันนะครับ จึ๊บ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 นี่อันนี้ตอนแรกผมว่า ดูเขาแหมพิมพ์โคตรสวยเลยนะ FC นึกว่าราคาจะแพงนะนึกว่าจะหลักพันนะ นี้หลักร้อยนะครับเป็นพระแท้นะ FC ใช้ได้สบายใจเลยนะครับ จึ๊บจึ๊บ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินวังจิกนะครับปี55นะ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับนี่เขามีโค้ดเขามีอุดกิ่งนะครับเนี่ย องค์นี้ อ๋อไม่องค์นี้ไม่ได้อุดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจนะบางองค์เขามีกิ่งบางองค์ไม่มีกิ่งอ่ะเดี๋ยวผม แกะให้ดูองค์แรกมีหรือเปล่านะเดี๋ยวผมดูก่อนนะเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้เขย่า องค์นี้กิ่งไม่ตายนะองค์นี้มีกิ่งนะ FC นะองค์นี้เขย่าแล้วก็มีกิ่ง องค์นี้น่าจะมีเหมือนกันแต่กิ่งอาจ จะตายนะครับ FC ก็เป็นพระได้บ้านๆมานี่แหละนะครับ FC แต่ก็ผมก็ให้ราคาเขาที่เป็นราคาสูงไปนะ FC ก็ถือว่ารับเช่าเข้าช่วงปีใหม่นะ อีกหนึ่งองค์นะครับ เนื้อนี้มีแค่3องค์แล้วก็เดี๋ยวจะมีเนื้อ อัลปาก้านะจะมีเนื้อเงินเนื้ออัลปาก้าผมว่าไม่แน่ใจว่าเขาสร้างกี่เนื้อกันแน่นะครับ เนี่ยแท้ดูง่ายนะครับ แท้ดูง่ายเลยเดี๋ยวให้ไปพร้อมกล่องนะครับ FC ผมเอาองค์ละ700บาทพอนะครับ ของใช้ก็สวยนะครับ FC หรือจะเอาไปฝาก ญาติฝากครอบครัวอะไรก็ได้นะครับ FC พระชุดนี้ดีทุกองค์นะครับ รุ่นนี้ใช้กันเยอะมากนะ ผมเห็นตามพวกในไลฟ์บางทีนะเขาก็ราคาดีดไปถึง 800-900 ก็มีนะครับ FC วันนี้ผมเอา700นะขอ700นะครับไม่แพงท่านใดจะเหมาหมดก็ได้นะครับผมว่าวันนี้ไม่แน่นะอาจจะมี FC ปิดเหมาไปหมดก็ได้นะครับเพราะว่าพี่ๆ FC เรานะถ้าเห็นเป็นพระชุดแบบนี้มานะโอ้โหส่วนใหญ่แป๊บเดียวผมลงแล้วแป๊บเดียวจะปิดนะครับ ลงแป๊บเดียวจะปิดห้ามพลาดเลยนะมาดูอีกเนื้อหนึ่งนะครับ เป็นบล็อกเดียวกันนะบล็อกเดียวกันพิมพ์เดียวกัน ชึบชึบ ตอกอุดกิ่งนะกิ่งดังนะครับองค์นี้กิ่งไม่ตาย555นะครับรุ่นนี้อารมณ์ดีนะครับ555บจตอง5เนี่ยพิมพ์เนี่ยเขาเหมือนล้อเป็นพิมพ์อันนี้มาเลยนะพิมพ์ นับแบงค์หรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะถ้าเป็น15นะครับ โอ้โห พระชุดนี้จับแล้วน่ารักทุกองค์ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกเป็นบล็อกหนึ่งนะไม่รู้ว่าเขาเป็นบล็อกพิเศษหรือเปล่านะก็ได้เหมามาก็ตีราคา โอ้โหหนักมากเหมือนกันนะครับ สภาพเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับ FC สภาพเขาเดิมๆอยู่แล้วนะ เป็นเดิมๆออกวัดก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับวจ นะมีตอกวจด้วยนะครับ นะโอ้โหองค์นี้กิ่งดังลั่นเลยนะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย มาองค์สุดท้ายแล้วนะครับ องค์นี้เขาเหมือนจะเป็นคนละบล็อกกันนะ FC แต่เขาเป็นเนี่ยกล่องเขาทำแตกมานะเขาก็ซ่อมมาบ้านๆเดี๋ยวให้ดูก่อน องค์นี้ผมขออนุญาตเปิดไว้เอาเท่าไหร่ดี เอาขอ1,000แล้วกัน FC นะพิมพ์เขาสวยนะครับขอ1,000ไอ้ที่เหลือขอองค์ละ700นะองค์นี้ขอ1,000นะเป็น ปั๊มนะครับ หรือเขาจะเป็น บล็อกเดียวกันแต่เขามา แต่งพิมพ์เพิ่มอะไรประมาณนี้นะ โอ้ สวยแท้น่าใช้นะครับ มีกิ่ง เดี๋ยวมาดูด้านล่างเขาตอกอะไรไม่รู้เนี่ย อ๋อเหมือนเขามีอ๋อเขียนเนี่ยแชมป์อะไรเนี่ย ไม่รู้นะ FC เขาเขียนมานะ เนี่ยเหมือนจะเขียนว่า อะไรก็ไม่แน่ใจนะอ่านไม่ออก นะ เขียนว่าอะไรนะผมก็อยากสงสัยเลยเพราะว่าตอนได้มาก็ส่องก้นเห็นอยู่ว่าเขามีเหมือนเป็นจานหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะ <laughs> หนึ่งนะเขาเขียนเหมือนเลขหนึ่งแล้วก็แชมป์หรืออะไรก็ไม่รู้นะก็ น่ารักนะครับแท้ดูง่ายนะ FC เอาองค์เนี้ย1,000ที่เหลือเอา700นะครับท่านใดดูแล้วชื่นชอบก็จะเหมาปิดหมดก็ได้นะ FC เดี๋ยวมาคุยราคากันได้นะครับต่อมาองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับก่อนอื่นเอาขออนุญาตเอาโปสเตอร์มาโชว์นะครับ ขออนุญาตเอาโปสเตอร์มาโชว์นะ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นะว่า กดบิ๊กซีนะครับณห้างบิ๊กซี2นครสวรรค์นะครับ FC นะ นี่องค์นี้เลยนะครับ จุ๊บทีมงานพระเครื่องมหาชนนะครับ ทีมงานพระเครื่องมหาชนนะ จัดโดยไม่แน่ใจอะไรเนี่ยมหกรรมงานประกวดพระเครื่องนะพระบูชาเหรียญเกจิคณาจารย์ ชมรมพระเครื่องนะครับโอ้ รวมภาคเหนือหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ FC นะ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ FC สวยที่หนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าท่านใดที่ได้ไปงานวันนั้นนะโอ้โหมี ยอดส่งหลวงพ่อเงินนี่เยอะมากนะครับ FC ตอนที่ผมได้ไปรับพระมานะครับ นะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับองค์นี้แท้ดูง่ายนะครับ FC เปิดไว้ 50,000 บาทนะครับท่านใดชื่นชอบหรือถูกใจนะครับต่อรองราคาได้นะ โอ้เทียบดาราได้เลยนะองค์นี้ผมมีดาราให้ FC ดูด้วยนะเดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะครับจมูกนี่โอ้โห มา FC นานๆที่จะได้เจอฟอร์มล่ำๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอา นี่เดี๋ยวเอาขึ้น ดาราให้ดูนะเดี๋ยวเอาเทียบกันเลยนะ FC นะเดี๋ยวผมเอาขึ้นเทียบให้นะครับ ผิวนี่เขาเรียกว่าเป็นมันเทศเลยนะ FC โอ้โหเนื้อ แท้ดูง่ายนะครับ FC แท้ดูง่าย แท้ดูง่ายเลยนะครับท่านใดชื่นชอบหรือถูกใจนะพิมพ์สตาร์องค์นี้เอา ผมเปิดไว้ 50,000 บาทให้ FC ต่อรองราคาได้นะครับ ให้ FC ต่อรองราคาได้ ต่อมาเป็น รูปหล่อนะครับ อาจารย์ชุ่มองค์นี้เปิดไว้ 3,000 นะครับ FC เปิดไว้ 3,000 โอ้ผมดูสวยแท้ดูง่ายนะครับ ผมดูสวยแท้ดูง่ายนะเนื้อโลหะโคตรเก่า องค์นี้ตอกช้อยหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นดูกันนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บไม่มีตอกนะโอ้โหแต่ว่าเนื้อหาดีนะครับ เนื้อละเอียดยุบยับนะ รูปหล่อนะหลวงพ่อเงินหน้าอาจารย์ชุ่มนะพิมพ์อาจารย์ชุ่ม ท่านใดดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้พระอาจจะมีมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้แบ่งปันนะโอ้โหมีตะกรุดด้วยนะ FC วันนี้โอ้โหไม่ธรรมดาต่อมาวันนี้เป็นได้เพิ่งได้มา เมื่อเช้านะครับ FC เพิ่งได้มาเมื่อเช้า เป็นฐานสูงนะครับฐานสูงวัดขวางองค์นี้เปิดไว้ 3,500 บาทนะครับแท้ดูง่ายนะครับให้กรอบไปเลยนะครับท่านใดถูกใจหรือชื่นชอบนะครับต่อรองราคาได้นะครับ FC ต่อรองราคาได้เปิด 3,500 บาทพอ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับหรือ ถูกใจนะผมบอกเลยว่าพระชุบวัดขวางนี่ โอ้โหสวยคมน่าใช้นะครับ FC และราคาไม่แรงอยู่ในราคา แบบว่าหลักพันนะ FC อยู่ในราคาหลักพันนะอันนี้ก็อยู่ในเลี่ยมกรอบนะ FC ผมก็ให้กรอบไปใช้ได้เลยนะ เอาเนี่ยเปิด 3,500 บาท FC ก็ต่อรองราคากันดูนะครับต่อมาองค์นี้เป็นพิมพ์ปืนแตกนะนี่เอาเปิด 1,500 พอ นะเปิด 1,500 พอไม่แน่ใจว่าเขา เรียกเป็นพิมพ์อะไรนะเนี่ยเสียนโตหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับพอดีไม่ค่อยถนัดจริงๆนะแต่คนกรุงเทพเขาจะค่อนข้างถนัดและก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าเขาเป็นพิมพ์อะไรแต่ผมเป็นคนพิจิตรนะนานๆทีจะได้จับพระ <laughs> ชุดพวกปืนแตกนะผมก็มีเบลอๆนะลืมชื่อพิมพ์กันบ้างนะครับ เพราะว่าอย่างผมก็ไม่ค่อยได้เอามาบ่อยนะถ้าเจอไม่สวยหรือไม่อะไรก็ไม่เอามานะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับพระแท้ดูง่ายเลย ดูแล้วนะครับมีถูกใจหรือชื่นชอบนะ ทักมาได้นะต่อมาเป็นจอบนะครับหลวงพ่อเงิน เขาเรียกว่าอะไรรุ่นสร้างอำเภอหรือเปล่านะปี22นะครับด้านหลังเป็น พระ อะไรเนี่ย ราชวิมลเมธีนะบุญมานี่ตอกอเอ้ยเป็นอก็น่าจะอำเภอนะครับแท้ดูง่ายนะครับ FC องค์นี้เปิดไว้ เอา 1,000นะครับ FC เปิด 1,000ท่านใดอยากได้นะครับ ต่อรองราคาได้ เอาไม่แพง เอาเปิด 1,000ถูกใจให้ FC ต่อรอง เส้นหน้าผากคมชัดอย่างนี้นะ โอ้โห จะเก๊ได้ไงนะครับ FC ผมเห็นเขา 1,500ก็เคยเห็นนะครับ FC เนี่ยสภาพเก็บๆกิ๊บๆอย่างนี้นะ เอา 1,000พอนะครับ ผมเอา 1,000นะ เอา 1,000ต่อมาองค์นี้เป็นพระปิดตานะ พอดีเพิ่งส่งให้ FC ดูเมื่อวานนะครับ FC ถามว่ามีพระปิดตาไหมนะหลวงพ่อแก้ว อันนี้ผมก็มีอยู่องค์นึงนะครับ ได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วก็กะว่าจะเอามาลงให้ FC นะครับ หลังปีใหม่นะ เก่าสวยนะครับ FC ผมดูแท้ดูง่ายนะ ผมเปิดไว้ 8,000 บาทนะครับนะ FC ดีอะไรไหมเขย่าแล้วเหมือนมีกิ่งข้างในด้วยนะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ FC ไม่ธรรมดา เดี๋ยวมาส่องรักส่องทองกันดีกว่านะ โอ้โห FC บอกว่า เอ๊ะทำไมเขาสะท้อนแสงอย่างนี้นะ ผมก็ดูเป็นรักเก่านะ FC เนี่ย รักโคตรเก่าเลยนะเดี๋ยวส่องให้ดู เนี่ย รักเก่าๆ ทองเก่าๆ นะครับ ดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจนะครับพระปิดตาผมดูเป็นหลวงพ่อแก้วนะ FC ดูเป็นหลวงพ่อแก้วนะครับ ก็คือถ้าดูในเนี้ยอาจจะดูไม่แน่ใจว่าเขาคมชัดหรือเปล่าเพราะแสงผมก็ไม่ค่อยดีนะพระปิดตาหลังแบบนะ สวยแท้ดูง่ายนะครับ แท้ดูง่ายเลย เอา800 บาทพอ เอ้ยไม่ใช่ครับ 8,000 บาทนะ FC แหมพูดผิดนะฮะพูดผิดราคาหายไปโหเยอะเลย ต่อมาอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษนะ ดอกนี้เปิดไว้ เอาเปิด 12,000 บาทแล้วกัน เปิด 12,000 บาทนะครับ FC แท้ดูง่ายนะครับ เป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษนะ ถักลายโอ้โหนะ FC เนี่ยรักเก่าจริงๆนะ FC บอกว่าทำไมรักสะท้อนแสงนะรักของพระปิดตานะ วันนี้ผมก็เลยมาเทียบให้ดูนะ ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะพระเวลาเขาถ่ายใกล้โคมเขาจะสะท้อนแต่แสงธรรมดานะเนี่ยอย่างดอกนี้ก็โอ้เก่าแท้ดูง่ายนะครับจึ๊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 บโอ้สวยนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อพิษนะเดี๋ยวส่องให้ดูก่อน เดี๋ยว FC ไม่เชื่อว่าเป็นตะกรุดพ่อพิษนะตำราพ่อพิษนะครับตำราหลวงพ่อพิษเลยนะรักเก่าๆเชือกเก่าๆอัวเดิมนะครับเปิดไว้ 12,000 บาทนะครับ FC เปิดแบบว่าประเดิมยามปีใหม่นะต่อรองราคาได้เดี๋ยวให้หลักพันท่านใดกล้าต่อผมก็กล้าให้นะท่านใดกล้าต่อผมก็กล้าให้ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันท่านใดดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจตรงไหนทักมาได้นะครับ FC ลากันไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ